สังคมคือคนกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ร่วมกันบนพื้นที่เดียวกัน มีความหลากหลาย และแตกต่างกันไป แต่มีความสัมพันธ์ระหว่างกัน ธุรกิจคือการค้าในรูปแบบต่างๆ ดังนั้นเมื่อคนในสังคมเริ่มทำธุรกิจก็ย่อมต้องการผลกำไรที่จะได้จากผู้ซื้อในสังคม แต่ต้องแลกกับการใช้ทั้งเวลาเงินทุน อุตสาหกรรม และทรัพยากรในสังคมด้วย คนทำธุรกิจใช้ทรัพยากร ได้ผลิตภัณฑ์ ได้กำไร แต่สังคมสูญเสียทรัพยากร สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลง คนทำธุรกิจต้องการกำไรมากขึ้น ก็ขยายกิจการ ใช้ทรัพยากรเพิ่ม ส่วนสังคมสูญเสียทรัพยากรมากขึ้น สิ่งแวดล้อมก็แย่ลง และยิ่งคนทำธุรกิจเน้นแต่ทำกำไร ไม่สนใจผลกระทบจากการทำธุรกิจต่อสิ่งแวดล้อม คน และทรัพยากร สังคมก็แย่ ทรัพยากรร่อยหรอ สิ่งแวดล้อมไม่ดี คนไม่มีความสุข สังคมล้มเหลวในที่สุด เมื่อสังคมล้มเหลว ผู้ซื้อไม่มีกำลังซื้อ ธุรกิจก็ไม่โต เพราะธุรกิจไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในสังคมที่ล้มเหลว คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำ CSR เจ้าธุรกิจหวังผลกำไรน้อยลง เน้นการฟื้นฟูทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในสังคม สังคมก็จะได้ทรัพยากรกลับมา สิ่งแวดล้อมดี คนมีความสุข มีกำลังใจทำงาน มีกำลังซื้อสินค้าและบริการ ธุรกิจก็มีกำไรจากการซื้อ ยิ่งกว่านั้น ถ้าธุรกิจหวังผลกำไรน้อยลง เน้นการเพิ่มพูนทรัพยากร ให้ความรู้และพัฒนาสังคม สังคมก็จะมีทรัพยากรที่สมบูรณ์ สิ่งแวดล้อมดี คนมีความรู้มาพัฒนาสังคมและธุรกิจ ธุรกิจทำให้สังคมดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ถ้าวงกลมสองวงเกี่ยวกันไว้อย่างเกื้อกูล ทุกคนก็จะพบกับความสุขอย่างยั่งยืน